ทหารจิตอาสาชุดทหารช่างกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดเร่งดำเนินการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นการทำงานที่เข้มแข็งของกำลังทหารจิตอาสาชุดทหารช่างกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปด ค่ายมหาศักดิ์พลเสพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นร่วมกับผู้นำชุมชนและกลุ่มจิตอาสาในหมู่บ้านในการซ่อมแซมบ้านเรือนของนางเต็มสิงห์นีอายุ แปดสิบสี่ ปีที่บ้านชัยสอหมู่หนึ่งตำบลชัยสออำเภอชุมแพซึ่งเป็นบ้านหลังที่สามในการซ่อมแซมบ้านตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาสผู้พิการและผู้สูงอายุ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ขอนแก่นก็ให้การสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมซึ่งในปัจจุบันสามารถดำเนินการซ่อมแซมมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ